วันนี้งานติดตั้งวิน Hi-Winch รุ่น E 9 500 Fast 7 ค่ะ เป็นงานยากและซับซ้อน ช่างยังติดตั้งไม่เสร็จอีกเหรอ
ดึกอีกแล้วนะ
เมื่อวานก็ซ่อมวินไม่เสร็จ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดตั้งวิน Ford Everest ค่ะ คู่กับ E 9500 Fast 7 ไปดีนะตัวเองค่ะ จ้ะเห็นเถียงอยู่กับช่าง ก็ช่างมองดูหน้าเอ็นดูหน้าฟัดด้วย <laughs> เสร็จแล้วค่ะ ติดตั้ง Hi-Winch E 9500 Fast 7 ใน Ford Everest ค่ะ เข้ามาดูใกล้ชิดเข้ามาอีกนิดครับทุกคนดูว่างานฝังวินคมคมๆเรดาร์ไม่มี error